ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom TV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน application RSU Wisdom TV ดาวน์โหลด application ได้ที่ Google Play และ App Store
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราก็จะมานะคะสัมภาษณ์ค่ะเกี่ยวกับนะคะเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจค่ะของน้องนักศึกษาคนเก่งนะคะซึ่งก็เป็นนะคะนักศึกษาที่เรียนดีด้วยเพราะว่าได้ทุนนะคะและที่สำคัญค่ะยังเป็นดาราสาวที่มีผลงานมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำด้วยนั่นก็คือน้องญาณิกาทองประยูรค่ะหรือว่าน้องโฟนนะคะซึ่งน้องโฟนค่ะเป็นนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยว่าตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามกันแล้วก็การแบ่งเวลาเรียนทำยังไงบ้างนะคะสวัสดีค่ะน้องโฟนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
โอ้โห
ค่ะเป็นยังไงคะน่ารักสดใสน้อง
ะ <laughs>
ใช
โฟนอยู่ปีอะไรคะ
่
ปีสองค่ะ
ปีสองหน้าเด็กมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าใครเคยเห็นน้องโฟน ในละคร
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าลุคเขาจะดูโตกว่าตัวจริงเนาะเพราะว่าส่วน
ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
ใหญ่จะรับบทเป็นคนที่อายุเยอะกว่าตัวจริง
ใช่ค่ะ
แต่พอมาเจอตัวจริงเด็กเด็กเด็กมากค่ะ
เออ เด็กเด็กเนาะ เด็กจริงๆแล้วเอางี้แล้วกันเริ่มต้นที่ผลงานที่เพิ่งผ่านพ้นไปเป็นละคร
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องนางชฎาค่ะ
โอ้ยติดอยากจะบอกว่าติดดูทุกวันเล่ย
อืม ติดใช แต่ว่าเขาไม่ได้รับบทเป็นคนดีนะ
เออสนุก
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตัวร้ายค่ะ
ค่ะ เป็นตัวร้ายเออ
เออแล้วก็ตายกันด้วยในเรื่องมีหักมงหักมุม
เออตายตายกันหมดไหมสรุป
ตายกันหมด
ตายหมดเลยค่ะ
ตายหมดแล้ว
ตายทุกคนเลย
เออ
เราในเรื่องเราแสดง
ค่ะ
ในเรื่องเนี่ยชื่อว่าอะไร
ชื่อหงหยกค่ะ
ชื่อหงโยก
หงโยก
คือเป็นเพื่อนนางเอกค่ะแต่
อืม อืมค่ะ
อืม
ว่าคือแบบก็หักหลังเขาหักหลังกันไปหักหลังกันมาอะไรอย่างเงี้
อืม
ค่ะ
ยค่ะ
ค่ะอืม
โอ้แล้วต้องถามเส้นทางของสายบันเทิงเข้าสู่วงการบันเทิงได้ยังไงคะ
ค่ะ
คือคุณพ่อค่ะให้ไป cast แต่ว่าโดนหลอกไป
อืม
cast ค่ะ
อ้าวเป็นยังไงอะ
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
คือหนูแบบนั่งเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนั่งเรียนอยู่แล้วทีนี้คุณพ่อก็แบบเออเดี๋ยวไปกับพ่อหน่อย
ค่ะอ่า
ค่ะ
อืม
ไปหนูก็แบบเออไปไหนอะไรเงี้ยก็ตามตามไปอะไรเงี้ยค่ะก็ให้
อืม
อืม
ไป cast เขาก็ให้คุยกับขวดน้ำให้นู่นให้นี่อะไรหนูก็ทำตามเขาให้ร้องเพลงหนูก็ทำตาม
อ๋อ ค่ะ ค่ะเราแต่เราก็ทำได้
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันว่าได้หรือเปล่า
<laughs> ตอนไป cast อายุสักเท่าไหร่คะ
ก็ไป cast ค่ะ ตอนนั้น
อืม
13มั้งคะแล้วก็ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักตอนนั้น
ค่ะ
อ๋อสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
อ๋อสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ใช
โอ้ย
่
เล่น
ตอนนั้นแสดงว่าเด็กมากนะ
เออ
ค่ะก็ cast แล้วก็เล่นเลย
ค่ะแล้วอันนี้คือล่าสุดใช่ไหมนางช
อืม
ใช่ค่ะนางชฎาค่ะ
ฎา ค่ะ
อื้อหือ
ในเรื่องเป็นตัวร้ายเล่นยากไหมอะ
ค่ะ ก็ยากค่ะเพราะมันต้องแบบ
ค่ะ อืม
ขุดดิน
เออ
<laughs> มือเลอะทุ่มตัวสุดฤทธิ์
ค่ะ
แล้วแบ่งเวลาเรียนยังไงคะอันนี้นางชฎาถ่ายทำวันไหนคะ
อืม
ถ่าย น่าจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธมั้งคะน่า
อ่าส่วน
อื
ใช่
ม
มากละครจะแบ่งเป็นสองล็อตไงจันทร์อังคารพุธ
ใช่
อืม
บางคนก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนพฤหัสศุกร์เราก็เข้าเรียนตามปกติเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเราสามารถที่จะจัดตารางเรียนให้เหมาะสมกับการทำงานของเราได้
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
จุดเริ่มต้นก็คือว่าโดนหลอกไป cast พอไป
ค่ะ
ค่ะหลอกไปแค่
cast เสร็จปุ๊บเออได้เล่น
เออ
ภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกนะคะถาม
ค่ะ
ค่ะ
ความรู้สึกละกันตอนที่เราไป เข้าสู่วงการแสดงครั้งแรกต้องเข้าฉากครั้งแรกรู้สึกยังไง
เออ
เกรงมากเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> คือแบบเป็นเรื่องแรก
อืม ค่ะ
ผลงานชิ้นแรกเลยค่ะก็เกรงแบบคือทุกคนก็แบบมาช่วยช่วยบิวช่วยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในกองก็จะสอนค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อืม
โอ้แสดงว่า
เล่น เล่นเป็นบทอะไรอะในเรื่องแรก
เออ
เป็นน้องเค้กมะม่วงค่ะที่เอาน้องเค้กไปให้พี่โชว์แล้วก็แบบ
อ๋อเป็นตัวโกงค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะหนู
จำได้เหรอคะ
อุ้ยเล่นเป็นตัวโกงตลอดเลยหน้าตาหวานๆอย่างนี้จำได
ใช่หนูเริ่ม้มาจากไลน์แล้วก็ไลน์มาตลอดเลย
เออ อ
เอ
ค่ะ
อก็ดีนะบทร้ายเนี่ยถ้าใครเริ่มต้นเล่นได้เนี่ยถือว่าเก่งนะ
ืม อืม ใช่
ขอบคุณ
เออ
ค่
ค่ะ
จริงๆบทร้ายเล่นยากจริงๆถ้าเริ่มต้น
ะ เล่นยากใช่ไหมค่ะ
อ่ะแล้วน้องบอกว่าน้องถูกหลอกมา cast
ค่ะ
งาน
อืม
นั่นแสดงว่าความใฝ่ฝันในวัยเด็กอะไม่ได้อยากเป็นดาราแน่นอน
ใช่ค่ะไม่ได้
ค่ะ
อยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็น ตอนเด็กๆเลยก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
อืม อ
โอ
เพราะสวยโอ้
ื ม อยู่
้
ได้อยู่บนเครื่องบินบนฟ้า
บนฟ้าเออ
อืม
ใช่อันนั้นคือเป็นของตอนเด็กๆเลยค่ะแต่ตอนนี้ก็ล้มเลิก
ค่ะ ค่ะ เริ่มเลิกไปแล้วแล้วความใฝ่ฝันณตอนนี้ล่ะคะเราอยากเป็นอะไร
<laughs> ล้มเลิกไปแล้ว ก็เป็นนักแสดงไปก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วค่อยแบบคิดทีหลังให้แบบเรียนจบทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ
อ
ค่ะ
ื
ืม
มแล้วบทบาทที่เราใฝ่ฝันล่ะเมื่อเรามาเป็นนักแสดงเรามันต้องมีบทบาทที่ใฝ่ฝันเนาะอยากเล่นเป็นอะไร
เออ
ชอบตัวร้ายอยู่แล้ว
อ
อ
ค่ะ คืออื
ืม
ม
ยากเล่นเป็นตัวร้ายอยู่แล้วแล้วก็ได้เล่นสมใจเพราะว่าคือร้ายมันไม่ใช่แค่แบบร้ายอย่างเดียวค่ะมันมี
ค่ะ อืม
ค่ะ
ร้ายแบบเป็นบ้า
อืม
อืม
ตายแล้วก็แบบเหมือนมีข้อคิดสอน
ค่ะ
คนดูตลอด
อ๋อ ก็คือ
แต่ว่าเรื่องล่าสุดนางชาดาเหมือนเล่นร้ายหลาย step ป่ะ
เอ อ
ใช่ค่ะหลาย
เออ
step มีคนดีเบลเบลก่อนแล้วก็
อ่
เออ
เออไปร้ายเอออะไรอย่างเงี้ย
า
เออ
ค่ะ
เออเนาะ
ครบนะ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นร้ายแบบต่อยอดไงร้าย
อืมอืม
ค่ะ
โรคจิต
เออ
ใช่ค่ะ
ร้ายริษยาร้ายโอ้โหต่างๆนานา
ค่ะ น้องยามเคยเล่นบทร้ายบ้างไหม
โอ้ยเล่นบ่อยตบตีก็มี
เคยเล่นเหรอหน้าตาไม่น่าจะไปอย่าร้ายใส่ใครได้เลยอะ
เออใช่ <laughs> หวานหวานแต่ตาโตนะ
เออตาได้อยู่อืม
เออ เออได้อยู่นะ
ค่ะ
แล้วที่อย่างนี้มาถามเรื่องของการเรียนบ้างดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้น้องเรียนอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตใน
ค่ะ
อืม
สาขาการศึกษาทางด้านการตลาด
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววิชาทางด้านนี้สามารถนำมาปรับใช้ได้ยังไงบ้างคะ
อืม
คือสื่อสารการตลาดหนูว่ามันเป็นแบบเหมือน
อืม
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรออกไปเหมือนอะไรนะวิทยุโทรทัศน์หรือ
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันอยู่แต่ในทำงานมากกว่าค่ะก็
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่แค่แบบแค่สื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสื่อสารการตลาดมันจะแบบการสร้างแบรนด์หรือการแบบว่าอยากจะทำแบรนด์นี้ให้แบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยมัน
ค่ะ อืม อืม
อืม
ต่อยอดได้สมมติเราอยากเป็นแบบเจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งเราก็แบบ
อืม
อ๋อ
เอาสื่อสารการตลาดอะ
ค่ะ
มาประยุกต์ใช้ได้
อ๋อสามารถแตกยอดเนาะ
อืม
ใช่
เออ
ได้ในด้านของการทำอาชีพ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมดีดีดีไอเดียดี
ดีเนาะ เออ
ทราบว่าได้เป็นนักเรียนทุนนักศึกษาทุนด้วยนะคะ
เออ
ใช่ค่ะ
นักศึกษาทุนต้องทำยังไงบ้างคะต้องประพฤติตัวยังไงปฏิบัติตัวแบบไหน
ก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะให้เหมาะสมกับที่ได้ทุนมา
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ต้องตั้งใจเรียนก็มาเรียนแล้วก็เวลามีเขาเรียกอะไรนะ
กิจกรรม
กิจกรรมใช่ค่ะที่มหาลัยก็ต้องมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
อื แล้วเมื่อเราเป็นนักแสดงอยู่ในวงการบันเทิงการประพฤติตัวเนี่ยถือว่าสำคัญมาก
ค่ะ อืม
จริง
แล้วน้องโฟนเนี่ยวางตัวยังไง
อืม
อืม
ก็ต้องนอบน้อมค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่คือเราก็เป็นเด็กแบบเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากเนื้อฝากตัว
ค่ะ
อืม
คุย
อืม
เล่นกับพวกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาให้ตรงต่อเวลาตรงต่อเวลานี่สำคัญมาก
อืม อืม
ใช่ถูกต้อง
ใช่ค่ะตรงต่อเวลาที่
ค่ะ
อืม
สำคัญมากหนูจะแบบไปก่อนแบบครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนั่งรอถ้าแบบถึง
อืม
เออ
คิวก็ค่อยเรียกหนูละกันค่ะ
เรารู้สึกกดดันมากนะถ้าสมมุติว่าเราไปเลท
อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วผู้จัดการกองโทรมาบอกว่าอยู่ไหนแล้วคะ
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ถึงไหน
<laughs>
โอ้
แล้ว
เออ
ย
คือตอนนี้ทุกคนเขารออยู่อะค่ะ
เออเออ
ใช่ค่ะมันก็รู้สึกกดดัน
ไปถ่ายซีนอื่นไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อืมเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้
ใช
มัน่ก็สร้างในเรื่องของนิสัยความมีระเบียบให้เราด้วย
ใช่ค่ะ
ตรงต่อเวลาสำคัญ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
มาก
ใช่
อืม
งี้ถ้าเราเข้ามาในวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันเราเสียอะไรไปแล้วเราได้อะไรไปจากเด็ก
สำคัญจริง
อืม
ทั่วๆไป
คือเหมือนเสียชีวิตวัยรุ่นไปอะบางคนอาจจะ
อืม
อ๋อ
แบบเออเสียชีวิตวัยรุ่นเลยได้เที่ยวได้นู่นได้นี่แต่เราต้องแบบทั้งเรียนแล้วก็ทำงานด้วยแต่
อืม อืม ค่ะ
มันก็ได้เหมือนเราได้เร็วกว่าคนอื่นเขาอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ได้ทำงานเร็วกว่าได้เรียนรู้ชีวิตแบบประสบการณ์ข้างนอกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ
อื
ื
ม
มค่ะก็ถือว่าเป็นเด็กที่โตเกินวัยเนาะความคิดเขานี่เป็นผู้ใหญ่มาก
ค่ะ
เวลาเราไปเข้าฉากกับพี่ๆ
เออ
สวย
ที่เขาเป็นระดับซูเปอร์สตาร์เอออย่างเงี้ยเรารู้สึกไงเออ
เออ ค่ะ เออพี่ใหม่พี่ใหม่ดาวิ
พี่ใหม่
พี่ใหม่นี่เขาดั
<laughs> สวยม
กาเป็นยังไง
งมากเลย
าก
บ้างคะ
ค่ะ
เกรงค่ะเกรงกว่า
อืม
เออ
เข้าฉากกับผู้ชายทั่วไปอีกอะ
ค่ะ เหรอคะ <laughs>
อืม
ใช่ค่ะเกรงแบบดูสิเขาแบบส่งอารมณ์เก่งมาก
ทำไมล่ะ อืม ค่ะอืม
เออโอ้โห
เราก็ต้องตามเขา
พี่ใหม่นะนางเอกพัน
อืม
พันล้านโอ้
ล้านเออไม่
เออใช
ใช่
ธรรม่ดานะคะ
ใช่ค่ะเกรง
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่เห็นฉากฉากหนึ่งที่เหมือนมีการสไลด์ตัวจะตกตึกเออ
อืม
อัน
อ่า
เล่าฉากนี้ให้ฟังหน่อย
นี้คือฉากตายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉากตายอยู่บนตึกคือเราต้องส่งซีนอารมณ์ให้กันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าอยู่บนตึกแบบแดดร้อนลมพัด
อืม อืม
อ๋อ
ใช่ค่ะนี่เราต้องแบบซีนอารมณ์แล้วค่อยตายอะค่ะ
อ๋อนี่นี่ ค่ะ อ๋
อ๋อ
อ
ก็ส่งอารมณ์กันไปส่งอารมณ์กันมา
อ
โอ้อันืนี้ใช้เวลาถ่ายทำนานกี่เดือนคะเรื่องนี้สำหรับละคร
ม
เรื่องนี้เกือบปี
เรื่องนี้
โหเกือบปีเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้นานเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
เนาะ
นานค่ะเหมือนมี
นานมาก
อืม
อาถรรพ์อะไรสักอย่าง
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออพูดถึงละครผี
เออ ค่ะมันจะมีอาถรรพ์เหรอ
ใช่จะมีอาถรรพ์ในระหว่างถ่ายทำเนี่ยได้เจอประสบพบเจออะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คือหนูก็ไม่ได้แบบว่าเห็นจริงจังแต่ว่ามันก็แบบไป
อืม
เออ
ถ่าย บ้านร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบ
ค่ะ
อืม
ไฟดับบ้างดับแล้วก็เปิดแล้วก็ติดแล้วก็ดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
โอ
นานเหมือนกันก้ว่าจะได้ถ่ายแต่ละซีนในบ้านืร้างตรงนั้นน่า
อ ม อืม
เออ
กลัว
มันคือกฎคลาสสิกค่ะพี่เอ <laughs> ละคร
ค่ะ มันจะต้องเจอใช่ไหม
ละครผีจะต้องมีอะไรแวบๆนิดนึง
เออแล้วหนูได้เห็นอะไรแบบว่า
น่ากลัว ไม่เห็นค่ะเพราะว่าเวลา
ชัดเจนไหมอืม
อ่า
ไฟดับเสร็จหนูก็จะแบบ จับพี่เขาหนูหลับตา
เออ
<laughs> หนูไม่กล้าลืมตา
<laughs> ไม่ยอมอยู่คนเดียว
หนูไม่กล้าอยู่คนเดียวกลัวผีมาก
อืม อืม ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามอีกไหมคะ
เออ ค่ะ
ค่ะมีละครศีลห้าค่ะออกอากาศทุกวันเสาร์นะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็สองสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งค่ะช่องห้า
ค่ะอืม
อ
อื
ค่ะ
เดี๋ยวจะรอติดตามนะคะ
ค่ะก็ติดตามกันได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าต้องให้ฝากแหละ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นนักศึกษาด้วยแล้วก็ทำงานด้วยเรียนด้วยทำงานด้วยเนี่ยฝากถึงเพื่อนๆละกันนะคะถ้าใครที่อยากจะนะคะสามารถทำงานได้ดีด้วยเรียนได้ดีด้วยต้องประพฤติตัวอย่างไง
อืม อืมอืม ค่ะ อืม อืม อืม
ก็ต้องตั้งใจทำทั้งสองอย่างอะค่ะเพราะว่าเรียนมันก็สำคัญงานก็สำคัญทุกอย่างต้องแบ่งเวลาให้มันถูกอะค่ะคือถ้าแบ่งเวลาเรียนมากกว่าการทำงานเราก็จะด้อยถ้า
อืม
แบ่งการทำงานมากกว่าการเรียนก็จะด้อยก็คือต้องทำสองอย่างไปควบคู่กันแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบอะค่ะ
อืมก็ต้อง balance เนาะ
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออ
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะน้องโฟนมากๆเลยนะคะขอบพระคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่
มากค่ะขอบคุ
ะ
ะ
ณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญมาใหม่นะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> เอาละค่ะแต่ว่าช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของรายการสำหรับ Wisdom Worldwide นะคะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกๆแล้วก็อัศจรรย์ใจด้วยนะคะแต่ว่าจะมีเรื่องอะไรนั้นนะคะเดี๋ยวกลับมาชมพร้อมกันค่ะ
ค่ะ